ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับสำหรับในหัวข้อ พันมอเตอร์พัดลมแบบละเอียดนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 หลังจากที่ EP ที่ 3 ครั้งที่แล้ว เราก็คือพูดถึงการ พันขดลวดในขดรันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการพันขดสตาร์ทกันนะครับ <coughs> ก็วันนี้ขดสตาร์ทนะครับ ผมจะใช้ลวดเบอร์ 38 นะครับ อันนี้เป็นลวดทองแดงแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับ คือ หลายท่าน บอกว่าไปเสียเวลา พันขดลวดทำไม ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียน ไม่ต้องไปเสียเวลา ไปพันนะครับ ก็ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตมันราคาถูกๆนะครับ คือในอินเทอร์เน็ตอะนะครับทำไมมันถึงราคาถูก มันไม่ใช่ทองแดงแท้นะครับ มันเลยทำให้เป็น มีราคาถูกนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับเราพันด้วยทองแดงแท้นะครับ ก็วันนี้ ในขดสตาร์ทเราจะใช้ เบอร์ 38 นะครับ ก็เราจะพันอยู่ที่ 500 รอบนะครับ คือขดสตาร์ทก็จะมีอยู่4ขดเหมือนกันนะครับ 4 ขดย่อยนะครับ คือขดสตาร์ทจะมี 4 ขดย่อยนะครับ ขดย่อยละ 500 รอบนะครับ ที่เราจะพันกันวันนี้นะครับ อ่ะเริ่มต้นเดี๋ยว เราจะมา ใส่ แบบกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ขดย่อยนะครับแบบนี้นะครับ เราก็ใส่แบบลงไปก่อนแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็บีบแน่นๆนะครับ บีบแน่นๆไปเลย เพราะว่าคือ ไม่ให้มีร่องนะครับ บางทีเราพันๆไปเนี่ย เส้นลวดมันจะไปติดอยู่ในร่องมันก็ออกยากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เส้นลวด เบอร์ 38 คือเบอร์ 38 เนี่ยนะครับ ครั้งที่แล้วเราใช้เบอร์ 37 ซึ่งเบอร์ 38 นะครับ มันจะเป็นเส้นเล็กกว่านะครับ จากนั้นนะครับ เริ่มต้นเราก็จะ ใช้ส่วนปลายของเส้นลวดนะครับ ส่วนปลายของเส้นลวดเนี่ยนะครับ ในการ พัน เข้าไปกับ ตรง พันเข้าไปกับตรงปลายตรงนี้เลยนะครับ ก็วิธีการหมุนนะครับ ก็จะ หมุนเหมือนครั้งก่อนๆเลยนะครับอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ คืออันนี้เส้นลวด นะครับ เส้นลวดเราก็จะเอาใส่ร่อง ที่หนึ่งเลยนะครับ ร่องเนี้ย ในคลิป ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยนะครับ เส้นลวดเราก็จะเอาใส่ช่องที่1ก่อนนะครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับ ครบ1รอบนะครับตาม mark ที่เราได้ขีดเอาไว้ตรงนี้ก็ ครบ100นะครับ ต่อไป แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ มือซ้ายด้านนี้เราก็จับเบาๆนะครับ มือขวาแล้วก็ ปั่นเครื่องไปนะครับ ต่อไปตอนนี้ได้200แล้วนะครับ200รอบ อีก300ครับ300รอบ คือตรงที่เรา mark ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าครบ1รอบก็คือ100นะครับ300แล้วนะครับ ต่อไป400รอบครับ รอบสุดท้ายครับ ไม่ยากนะครับในการพัน รอบสุดท้าย โอเคนะครับ ไปครับ500รอบครับ100รอบ200 300เหลืออีก200ครับ400ครับ คือเราดู mark ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ได้400ละเหลืออีกรอบสุดท้ายครับ ครบนะครับ500รอบ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ มา2ขดละนะครับ1 2ต่อไปเราก็ข้ามลวดมาฝั่งนี้เลยนะครับผมก็ข้ามมาฝั่งนี้เลย ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่ สำหรับท่านที่กำลังเข้ามานะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการพันขดลวดในขด สตาร์ทนะครับขดสตาร์ท ขดสตาร์ทขดที่3นะครับ500รอบครับ100รอบครับ100รอบผ่านไป 200 รอบครับ ตอนนี้เราได้200รอบแล้วนะครับในขดสตาร์ท รอบที่300ใกล้จะมาละ300รอบครับ300รอบแล้ว ต่อไปรอบที่400ครับ รอบที่400 400ต่อไปรอบสุดท้ายครับ เราดู mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้ถ้าข้อมูลครบก็คือ100รอบสุดท้าย เสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้สำหรับการพันขดสตาร์ทนะครับก็ขดสตาร์ทก็จะมีอยู่4ขดย่อยเหมือนกันนะครับขดละ500รอบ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 นะครับ5 4 20ก็ทั้งหมด 2,000 รอบนะครับโอเค ทีนี้เราก็จะทำการตัดนะครับ เราจะทำการตัดเลยนะครับก็เราเผื่อไว้ประมาณ1คืบก็ได้นะครับ1คืบก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ขดสตาร์ทเราก็ พันเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงการพันขดโชคนะครับขดโชคก็จะมีอยู่2โชคนะครับคือโชค1กับโชค2นะครับดังนั้นแล้วโชค1ก็ พัน4ขด เราจะพันทับตรงนี้เลยนะครับ เราจะพันทับขดสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับขดโชคก็ขดโชค1ก็จะมีอยู่4ขดนะครับขดละ150รอบนะครับขดโชค2ก็เหมือนกันนะครับ150รอบนะครับเราก็จะพันทับลงไปเลย ตอนนี้เราจะพัน โชคที่1นะครับโชคที่1ขดโชคก็คือขดเร่งความเร็วนั่นเองนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เราก็จะพันหัวสายนะครับอันนี้ก็คือหัวสายนะครับ หัวสายเห็นไหมครับไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยหัวสายนะครับ เราก็จะพันเอาไว้ตรงนี้เหมือนเดิม พันทับลงไปเลยนะครับตรงนี้เราจะพันทั้งหมด150รอบนะครับสำหรับโชคหนึ่งนะครับ100นะครับ100แล้ว100 150นะครับ ถ้าไม่ครบเราก็หมุนใช้มือหมุนได้ตอนนี้150เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะข้ามไปเหมือนเดิมเลยนะครับข้ามไป ตรงนี้อีก150ครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็150ทีนี้เราก็ข้ามไปนะครับ อีก ทีนี้ ขด1ชก1ชก ขด1ขด2เรียบร้อยนะครับตอนนี้ต่อไปก็ ขดที่3นะครับ150รอบ100 150นะครับครบ ตอนนี้150ครบนะครับเราก็ข้ามไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับชก1ขดที่4นะครับขดสุดท้ายแล้วนะชก1นะครับ150รอบครับ ตอนนี้ครบเรียบร้อยนะครับ150โอเคนะครับอันนี้ชก1เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ ตัดสายนะครับ แล้วก็ตัดสายได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพัน โชคที่2นะครับ เราพันเอาไว้นะครับ อันนี้ผมก็ขอดหัวสายเอาไว้ จะได้รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของ โชค2นะครับ โชค2ก็เหมือนกันนะครับ150รอบ เริ่มครับ150ครบนะครับแล้วก็ข้ามไปขดที่2นะครับอีก150นะครับ ต่อไปนะครับ ขดที่3ครับข้ามไปเลย อีก150นะครับ100150ครบนะครับ แล้วก็ข้ามไปสุดท้ายนะครับ โชค2ขดที่4นะครับอีก150 100ผ่านไป สุดท้ายแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็ครบนะครับ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการพันขดลวดนะครับ ก็ EP นี้นะครับเรา กำลัง ตอนนี้เราก็พันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขดสตาร์ทแล้วก็ขดโช๊คนะครับเราก็พันทับลงกันลงไปนะครับสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ มันจะมี1ขด2ขด3ขด4ขดใช่ไหมนะครับ ในแต่ละขดนะครับจะมีอยู่3ขดย่อย สรุปอีกทีหนึ่งนะครับในแต่ละขดนะสมมติขดที่1ตรงนี้ใช่ไหมมี3ขดย่อยคือสตาร์ท โช๊ค1โช๊ค2นะครับ ในขดที่2ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในนี้ก็จะมี ขดสตาร์ทโช๊ค1โช๊ค2สตาร์ทโช๊ค1โช๊ค2นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับขดสตาร์ทแล้วก็ โช๊ค1โช๊ค2รวมกันนะครับ จะแยกจากขด run นะครับขด run เขาจะไม่ได้พันรวมเขาจะแยกต่างหากนะครับ ส่วนสตาร์ทกับโช๊คนี่เขาพันรวมกันนะครับอันนี้สรุปให้ ทีนี้เราก็ตัดสายเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยเราก็จะเอา แกะสายออกมานะครับ เนื่องด้วย ขดเนี้ยนะครับมันจะ มีเส้นเล็กกว่าดังนั้นแล้ว เราก็ต้องระวังนะครับเวลาออก หรือว่าเวลาพันอย่างเงี้ยนะครับมันจะขาดง่าย นี่มันเบอร์38นะครับค่อนข้างจะเล็ก ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มัดเอาไว้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ เก็บเอาไว้ก่อน ต่อไป โอเค นะครับตอนนี้เราก็ได้ขดลวดสำคัญมาละนะครับ สี่ขดนะครับ นี่ ได้มาละนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการพันขดลวดนะครับขดที่ ที่เรากำลังพัน ให้ได้รับชมกันนี้ก็คือเป็นขดสตาร์ทกับขดโช๊คนะครับสี่ขดใหญ่แบบนี้นะครับโอเคนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรสำหรับการ พันขดลวดในวันนี้นะครับ EP ที่ผ่านมาเราก็พันขดลวดเหมือนกันนะครับแต่เป็นพันขดลวดขดรันนะครับแต่ EP นี้ก็คือเป็นการพันขดลวดสตาร์ทกับโช๊ครวมกันนะครับก็เดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูการใส่ขดลวดลงใน stator นะครับจะมีเทคนิคมีวิธีการใส่ยังไงนะครับให้มันง่ายโอเคนะครับช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ